สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ วันนี้พบกับผมกิติพันธ์นาคมงคลและคุณภาฝันปิ่นทองครับ พบกันในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2556 นะครับ ในช่วงโต๊ะข่าว ETV ครับ
ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันภายในงานการประชุมนักวิจัยรุ่นใหม่พบเมธีวิจัยอาวุโสนะคะครั้งที่ 13 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานสนับสนุนกองทุนวิจัยหรือสกวนะคะณโรงแรม The Legend ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทางสกวนะครับก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนนะครับในเรื่องของการวิจัยพื้นฐานครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างองค์ความรู้ในศาสตร์ต่างๆ เลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นการรวมตัวของนักวิจัยรุ่นใหม่ครับรุ่นกลางแล้วก็เมธีวิจัยอาวุโสนั่นเองนะครับก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็มีการนำเสนอรายงานความก้าวหน้าทางวิชาการครับแล้วก็โครงการวิจัยที่ได้รับทุนต่างๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังเป็นการส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาการครับเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการบูรณาการในศาสตร์องค์ความรู้ต่างๆ อีกด้วยครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษดร.ภาวิทย์ทองโรจน์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะคะให้เกียรติเปิดงานและปาฐกถานำนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศเราไปฟังช่วงนี้กับท่านเลยค่ะ
เรานี้เนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องยกขึ้นมาพูดหรือย้ำถึงแต่อย่างไรก็คิดว่าเราคงจะทราบกันอยู่เป็นอย่างดีแล้วว่าการวิจัยนั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แต่ถ้าเผื่อจะทบทวนสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่า ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้เชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พวกเราเองเนี่ย งานวิจัยก็คงจะมีความสำคัญ อยู่หลายประการและหลายระดับ ประการแรกเลยที่ใกล้เคียงใกล้กับตัวพวกเรามากที่สุดก็คือก็คงจะชัดเจนนะครับว่า งานวิจัยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ สร้างความเข้มแข็งทางวิชาการให้กับตัวผู้วิจัยเองทั้งหลายซึ่งก็แน่นอนก็จะกลายเป็น เส้นทางหรือเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างความเจริญเติบโตทางด้านวิชาการให้กับแต่ละท่านในแต่ละบุคคลไป ในระดับที่ต่อมาซึ่งพวกเราทำหน้าที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นส่วนใหญ่ณที่นี้เนี่ยก็คงจะเป็นที่ทราบกันอย่างดีว่า บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่สำคัญประการหนึ่งเนี่ยนะครับคือการ ที่จะต้องสร้างองค์ความรู้จะต้องแสวงหาองค์ความรู้ ถ้าจะพูดใน ถ้อยคำที่สูงไปกว่านั้นก็คงจะต้องใช้คำว่ามหาวิทยาลัยมีบทบาทหน้าที่สำคัญประการหนึ่งในการที่จะสร้าง ทุนทางปัญญาให้แก่สังคมหรือให้แก่ประเทศชาติซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ ทุนทางปัญญาก็แน่นอนก็จะได้มาด้วยกระบวนการวิจัยเพื่อให้เกิดความรู้ซึ่งเป็นของเราเอง เพราะฉะนั้น บทบาทของนักวิจัยในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการที่จะช่วย เพิ่มเติมให้มหาวิทยาลัยทั้งหลายสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ สมเจตนารมณ์หรือสมเป้าหมายของความเป็นมหาวิทยาลัยได้มากขึ้น ครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะผมคิดว่า สิ่งที่จะต้องทบทวนกันอยู่เนืองๆก็คือ แนวทางหรือ ลักษณะหรือการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นมหาวิทยาลัย เรามักจะมีการพูดกันเสมอว่า มหาวิทยาลัยมีหน้าที่ในการผลิตบัณฑิตมีหน้าที่ในการสอน แล้วเสร็จแล้วก็ตามมาด้วยมีหน้าที่ในการวิจัย จริงๆอาจจะนี้อันนี้อาจจะเป็น ประเด็นซึ่งกลายเป็นประเด็นสำหรับประเทศไทยซึ่งถ้าเผื่อ เราจะ ไม่ทบทวนหรือไม่หยุดทบทวนกันสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้แนวทางอย่างนี้มันอาจจะ กลับขั้วตรงกันข้ามนิดหนึ่งในแง่ที่ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึง บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยถ้าเราจะย้อนไปในอดีตนะตั้งแต่การเกิดมหาวิทยาลัยในยุค ต้นๆ
What's your product?
ในสากลในต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าถ้าถามว่ามหาวิทยาลัยคืออะไร
Why you
เนี่ยนะครับ
go to the clinic?
มหาวิทยาลัยจริงๆก็เริ่มมาจากการที่ผู้ที่มีความรู้นะ มา สมาคมกันนะ มาเสวนากันนะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะเพราะฉะนั้นบทบาทที่เริ่มต้นของความเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยคือบทบาทในการแสวงหาความรู้นะในการที่จะเพิ่มเติมความรู้นะมหาวิทยาลัยก็คงจะเริ่มต้นด้วย คนแก่ๆนะที่พูดจากับชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องนะเสร็จแล้วก็ชอบทะเลาะกับธรรมชาตินะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกไปตกทางทิศตะวันตกก็ไปทะเลาะกับพระอาทิตย์ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะ เห็นลูกแอปเปิลหล่นลงมาก็ไปทะเลาะกับลูกแอปเปิลว่าเมื่อหล่นลงมาแล้วทำไมไม่ลอยขึ้นไปข้างบนทำไมต้องร่วงลงข้างล่างได้นะ การที่ทะเลาะกับธรรมชาติเหล่านี้นะอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการไขความจริงที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็กลายเป็นความรู้แล้วก็พอกพูนขึ้นมาเป็นลำดับ
คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้นะครับผมก็อยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์จิตพิมลมาศนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสกวครับก็จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับในเรื่องของโครงการนักวิจัยรุ่นใหม่พบเมธีวิจัยอาวุโสของสกวนะครับที่จัดขึ้นในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้อาจารย์พูดถึง
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของโครงการก่อนครับ
ครับ ก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับการประชุมวิชาการในครั้งนี้ เป็นการประชุมที่จัด ร่วมกับทางสกอ.นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้นักวิจัย รุ่นใหม่ นักวิจัยรุ่นกลาง นะครับ ซึ่งรับทุนวิจัยของสกว ได้มานำเสนอผลงานวิจัย ซึ่งอาจจะเป็นผลงานวิจัยที่กำลังทำอยู่
ครับ
หรือผลงานวิจัยที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อที่ประชุม ซึ่งในที่ประชุมก็จะมี นักวิจัยซึ่งฟัง ด้วยกัน แล้วก็จะมีนักวิจัยอาวุโส ซึ่งนักวิจัยอาวุโสก็จะประกอบไปด้วยเมธีวิจัยอาวุโสของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะครับ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ได้เข้ามาประชุมแล้วก็ฟังร่วมกัน
ครับ
นะครับ หลังจากที่ได้มีการฟังประชุมร่วมกัน ก็จะมีการพบปะพูดคุยให้ความเห็น เพื่อที่จะทำให้งานวิจัยของนักวิจัยรุ่นใหม่ และนักวิจัยรุ่นกลาง ของสกว.ได้มีการปรับปรุงงานวิจัยนะครับ แล้วก็จะได้รู้จักแล้วก็ทำเครือข่ายร่วมกัน ซึ่งกระบวนการนี้ เป็นกระบวนการที่สำคัญนะครับในทางการวิจัย เนื่องจากว่าการวิจัยจะต้องมีคนที่ช่วยกันคิดช่วยกันปรับปรุง นะครับ งานวิจัยถึงจะออกมาดีที่สุดนะครับ กระบวนการเหล่านี้เราจัดมาแล้ว 12 ครั้ง
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ครับ
13ครับ
ส่วนผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดก็หลักๆจะมาจากนักวิจัยที่รับทุนจากสกว.นะครับ แต่ก็จะมีผู้บริหาร มีวิทยากร นะครับ แล้วก็มีท่านอื่นๆที่สนใจเข้ามาร่วมด้วย ในครั้งนี้มีคนลงทะเบียนทั้งสิ้น 940 คนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่มากการประชุมหนึ่งครับ
ครับ ครับสำหรับรูปแบบของการประชุมนะครับมีรูปแบบไหนบ้างครับ
หลักๆจะมี2ส่วนนะครับ คือส่วนหนึ่งคือการบรรยายพิเศษ
ครับ
นะครับ มีปาฐกถาช่วงเช้าวันนี้ การบรรยายมีอยู่3ช่วงด้วยกัน มีอยู่3ตอนด้วยกันนะครับ ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นการนำเสนอแยกกลุ่ม นะครับโดยการนำเสนอจะมี2ประเภทนะครับประเภทหนึ่งคือนำเสนอโดยวาจา
ครับ
อีกประเภทหนึ่งก็คือนำเสนอโดยโปสเตอร์นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะมีการพบกันระหว่างนักวิจัยผู้ทำวิจัยแล้วก็นักวิจัยอาวุโสได้มีการพูดพบปะแลกเปลี่ยนนะครับ
เราได้แบ่งกลุ่มของการนำเสนอยังไงบ้างครับ
ครับก็จะแบ่งไปตามสาขานะครับเช่นด้าน Physical Science
ครับ
ด้าน Engineering นะครับ Physics นะครับ Mathematics เป็นเขาเรียกว่าแบ่งตามสาขาวิชาครับ
อืม แล้วผู้เข้าร่วมในครั้งนี้ประมาณกี่คนครับ
940 คนครับ
แล้ว
เกือบพันคนเลยครับ
อ๋อมีประเภทไหนบ้างครับที่เข้าร่วม
ก็จะมีอันที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มนักวิจัยใหม่ที่รับทุนสกว
ครับ
ปีหนึ่งเรามีนักวิจัยใหม่ที่รับทุนประมาณปีละ300 คนนะครับ แล้วก็ผู้ที่ ดำเนินการวิจัย ซึ่งดำเนินการวิจัยกำลังทำอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จสิ้น นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักวิจัยรุ่นกลาง นะครับแล้วก็อาจจะมีนักวิจัยอาวุโส นะครับมาเป็นผู้ที่ให้ความเห็นแล้วก็ ช่วยแนะนำครับ
อืม
หลักๆเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ในงานนี้ครับมีการบรรยายพิเศษที่เด่นๆอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับงานนี้มีปาฐกถาสำคัญอยู่2ปาฐกถานะครับปาฐกถาแรกก็คือของท่านภาวิทย์ทองโรจน์
ครับ
นะท่านจะพูดถึงเรื่อง การขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศ นะครับส่วนที่2ก็จะเป็นการบรรยายเรื่อง ความสำคัญของการวิจัยต่ออุตสาหกรรมของไทยโดยคุณไพรินทร์นะครับซึ่งเป็น CEO ของปตท. ก็ทั้งสองการปาฐกถาก็ ดีมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ประเด็นท่านภาวิทย์จะให้ประเด็นเรื่องการพัฒนามหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัย World Class นะครับ
อืม
ส่วนดร.ไพรินทร์ก็จะให้ข้อมูลทางด้านการพัฒนาด้านการแข่งขันของประเทศ นะครับเพื่อสร้างให้ประเทศเป็นประเทศที่สามารถแข่งขันได้ ในปาฐกถาที่3นะครับจะเป็นการบรรยาย โดยผมเองก็จะพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ฉบับใหม่
ครับ
ซึ่งเริ่มใช้วันที่1ตุลานี้เองนะครับก็จะมีประเด็นน่าสนใจหลายข้อด้วยกันนะครับ
การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นกี่วันนะครับ
เราประชุมกัน3วันนะครับ3 วันวันนี้เป็นวันแรกครับ
อืม ครับแล้ว ผลที่คาดว่าจะได้รับล่ะครับ
ครับจากการที่ จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนการที่นักวิจัยใหม่นักวิจัยรุ่นกลางได้พบกับนักวิจัยอาวุโส อันนี้เนี่ยจะทำให้กระบวนการวิจัยของแต่ละท่านแต่ละโครงการได้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผลที่เกิดจากการวิจัยเป็นผลที่มีคุณภาพสูงขึ้น คุ้มค่ากับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ประเด็นที่2ก็คือจากการปาฐกถาซึ่งปาฐกถาเนี่ยจะทำให้ นักวิจัยได้เห็นว่า เราจะทำวิจัยไปเพื่ออะไร
ครับ
นะครับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับแล้วก็จะเห็นทิศทางการให้ทุนของสกว.ด้วยครับว่าตอนนี้เราเน้นอะไรบ้าง นะครับหลักๆของสกว.ณเวลานี้ก็คือการเน้นการให้ทุนเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ประเทศนะครับและนอกจากนี้เราก็จะเน้นเรื่องการเอาผลงานวิจัยเดิมที่เรามีอยู่จำนวนมากๆออกมาใช้ประโยชน์ให้เป็นการ
อืม
พัฒนาประเทศอีกด้วยนะครับ
ครับพูดถึงรางวัลของสกวที่
ครับ
มอบในวันนี้ครับมีผู้ได้รับรางวัลกี่สาขายังไงบ้างครับ
ครับสำหรับรางวัลที่ทางสกว.ได้มอบให้กับนักวิจัย นะครับจะเป็นรางวัลที่ชื่อว่า TRF CHE Scopus Researcher Award นะครับ จะมีทั้งหมด2ประเภทครับ ประเภท นักวิจัย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักวิจัย รุ่นยังนะครับ การแบ่งสาขาก็จะมีสาขา Life Science นะครับสาขา Engineering สาขา Health Science สาขา Chemical สาขา Physical Science นะครับแล้วก็ Humanity and Social Science ทั้งหมดจะมีทั้งหมด6สาขาด้วยกันนะครับแต่มีผู้รับรางวัลในครั้งนี้ ทั้งหมด10 ท่านด้วยกันนะครับ
และต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์จิตพิมลมาศเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติพูดคุยกับทางรายการโต๊ะข่าว ETV สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้านะครับไปติดตามกับคุณพาฝันปิ่นทองครับซึ่งตอนนี้ได้อยู่กับนักวิจัยที่ได้รับรางวัลสกวในครั้งนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณกิติพันธ์นาคมงคลมากเลยนะคะและช่วงนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านนักวิจัยนะคะที่ได้รับรางวัล Young Research Award 2013 นะคะรองศาสตราจารย์ดร.เบญจพรประภักดีนะคะจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในเรื่องของการรวมพลังแบคทีเรียพืชและส่งเสริมกระบวนการฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนโลหะหนักนะคะอยากจะทราบถึงที่มาของการทำวิจัยเรื่องนี้ค่ะอาจารย์คะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นก็คือต้องขอเกริ่นนำนะคะว่าในส่วนของเรื่องงานวิจัยนี้มันมีพื้นฐานมาจากว่ามันมีการปนเปื้อนของโลหะหนักโดยเฉพาะแคดเมียมซึ่งเป็นโลหะหนักที่มีพิษในดินในพื้นที่ที่อยู่ใน ภาคเหนือของประเทศไทยเราก็เลยมีความสนใจว่าเวลามันมีการปลูกพืชที่ลงไปในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยพืชมันมีการที่จะดูดดึงเอาโลหะหนักเนี่ยมาสะสมอยู่ในตัวพืชได้ก็มีการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปตามห่วงโซ่อาหารได้เราก็เลยให้ความกังวลในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเชิงสิ่งแวดล้อมต่อไปทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะหาวิธีเนี่ยในการที่จะมาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะคะในเรื่องของมลพิษทางดิน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปดึงว่าเอาตัวพืชเนี่ยเข้ามาช่วยในการบำบัดดิน ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ถือว่าเป็นวิธีการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการหาพืชชนิดที่มันมีการสะสมโลหะหนักได้ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันมีข้อจำกัดของกระบวนการนี้ ก็คือตัวพืชเองเนี่ยไม่สามารถโตได้ดีเมื่อลงไปอยู่ในพื้นที่ที่มีโลหะหนักปนเปื้อนสูงๆทำให้กระบวนการการบำบัดฟื้นฟูพื้นที่เนี่ยเป็นไปได้ช้า
อืม
ก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเราจะไปหาตัวเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียจากธรรมชาติ อย่างที่เราทราบอยู่ว่าแบคทีเรียก็มีทั้งที่มีประโยชน์และมีโทษแต่ในการนี้เองนะคะเราก็ได้นำแบคทีเรียที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นเราไปแยกเชื้อมาจากในแหล่งธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราพบว่าแบคทีเรียเหล่านี้สามารถที่จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้
อืมค่ะ
ก็เลยเอาแบคทีเรียมาใช้ร่วมกับพืช เป็นการเสริมพลังกันในทางชีวภาพนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยบำบัดมลพิษทางดิน หรือช่วยในการป้องกันหรือฟื้นฟูปัญหาการปนเปื้อนของแคดเมียมในดินได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วสามารถงานวิจัยเนี้ยช่วยไปสร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะแน่นอนค่ะอย่างที่บอกปัญหาของสิ่งแวดล้อมเวลาลงไปในพื้นที่จริงเนี่ยค่ะตัวชาวบ้านเองเขาก็รู้สึกว่ามีความกังวลใจในเรื่องของการปนเปื้อนมลพิษของโลหะหนักในดินนี้พอเรามีแนวทางโดยเฉพาะแนวทางเราเนี่ยเป็นแนวทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของสังคม แล้วก็ต้นทุนต่ำเนี่ยก็แน่นอนเราสามารถที่จะประยุกต์เอางานวิจัยเนี่ยนะคะไปลงใช้ในพื้นที่จริงได้ ซึ่งก็จะได้ประโยชน์ในเชิงของการบำบัดฟื้นฟูพื้นที่ที่มันมีปัญหากับเรื่องจริงๆในพื้นที่เลยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะทำไมอาจารย์ถึงชอบงานวิจัยคะแล้วก็อยากมาเป็นนักวิจัยคะอาจารย์คะ
ค่ะแรกเริ่มคือจริงๆอาจจะเป็นมาตั้งแต่ว่าเราเรียนทางด้านนี้มานะคะแต่ระดับปริญญาตรีจบทางด้านจุลชีววิทยามา
ค่ะ อืมค่ะ
ก็สนใจว่าเฮ้ยพลังของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ หรือที่เราเรียกกันรู้จักกันว่าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียอะไรต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้นะคะ มันถือว่ามันเป็นพลังที่มีประโยชน์ เราสามารถดึงเอาประโยชน์เหล่านี้ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
อืม
ก็เลยสนใจว่าแล้วพอมาอยู่ในเรื่องของทำงานเกี่ยวข้องกับคณะสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เราเจอปัญหาเยอะเพราะเราลงพื้นที่ในหลาย ๆ ที่เราก็พบว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมเยอะมากมาย
อืม ค่ะ
แต่เราก็อย่างที่ทราบอยู่ว่าเรื่องงบประมาณเรื่องการลงทุนก็น้อย เราก็เลยอยากจะหาว่าเป็นวิธีทางด้านชีวภาพที่ประหยัดต้นทุน
ค่ะ
และเอาไปช่วยในการจัดการสิ่งแวดล้อม
อืม
เพื่อก็นำไปสู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้ค่ะ ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของการพัฒนางานนี้ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์อยากให้เด็กรุ่นใหม่หันมาสนใจทางด้านงานวิจัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆเด็กรุ่นใหม่เป็นพลังสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เองบ้านเราก็พยายามปลูกฝังให้นักเรียนในโรงเรียนเองตั้งแต่ประถมมัธยมเนี่ยสนใจงานทางด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ
งานทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ใช่งานไกลตัว
อืม
เป็นงานใกล้ตัวที่เป็นประโยชน์แล้วเอาไปใช้งานประโยชน์ได้จริงๆนะคะไม่ใช่มองแต่ว่าเอาไปใช้ในกระบวนการแค่ขึ้นหิ้งหรือตีพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเราพยายามพัฒนาแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเห็นผลต่อประเทศชาติได้จริงๆนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะเนี่ยค่ะงานวิจัยที่ขึ้นหิ้งเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เยอะอะค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองแล้วก็มีแนวคิดในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะว่าในการที่นักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยค่ะโอ้โฮคิดนวัตกรรมใหม่ๆออกมาค่ะแล้วบางที
ค่ะ
ไม่ได้ใช้จริงอะค่ะอาจารย์
จริงๆมันก็จะเป็นเหตุผลทั้งสองด้านก็คือผู้ที่จะรับประโยชน์จากตรงนี้ไปใช้ด้วยนะคะอาจจะต้องมีการส่งเสริมทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนจริงเพราะว่าตัวมุมมองนักวิจัยเองเราอาจจะอยู่แต่ในห้องทดลองเราหรือส่วนสถานที่ประกอบการทดลองเราอาจจะไม่ได้มีมุมมองถึงว่าทำอย่างไรเราจะไปใช้จริงได้ก็หวังพึ่งทางภาครัฐด้วยหรือเอกชนด้วยที่เห็นจุดประกายตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามการพัฒนาประเทศจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีพื้นฐานการวิจัยที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่างหนักแน่นและเข้มแข็งในการยืนยันเพื่อจะต่อยอดไปถึงการนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะปีนี้อาจารย์ได้รับรางวัลแล้วปีหน้าจะทำอะไรหรือคิดค้นอะไรให้ประเทศชาติเห็นไหมคะ
ก็มองเห็นตรงนี้ ค่ะ ก็คิดว่าตรงงานวิจัยตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อยากจะต่อยอดงานวิจัยตรงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่าอยากจะลงไปที่ตัวพื้นที่จริงสิว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้ไหมในการที่ว่าเราทดลองและในห้องปฏิบัติการในเรือนทดลองเรามีการตีพิมพ์เผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยค่ะก็อยากจะได้มีการนำไปต่อยอดในพื้นที่ภาคสนามจริงๆนะคะ
ค่ะ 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 และในช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.เบญจพรประภักดีนะคะจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้ด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงนี้เราไปพูดคุยกับนักวิจัยที่ได้รับรางวัลอีกท่านหนึ่งกันนะคะ คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่กับดร.ศิวนนท์จิระวัฒโนไทยนะคะจากภาควิชาเภสัชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะซึ่งท่านทำการวิจัยในเรื่องของการค้นพบหน้าที่ใหม่ของโปรตีนก่อมะเร็งไซคลิน D1 นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ค่ะถึงการวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
ปัจจุบันนะครับโรคที่จะฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดในอนาคตภายใน 20 ปีน่าจะเป็นโรคมะเร็งครับ
ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์ในยุโรปก็เป็นอย่างนั้นในอเมริกาก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมะเร็งเนี่ยจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดในอนาคตแน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการรักษามะเร็งใหม่ๆแล้วก็เป้าหมายใหม่ๆในการรักษามะเร็งเป็นที่ต้องการครับแล้วก็งานของผมเป็นงานที่เน้นในด้านนั้นครับ
อืมค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของการทำวิจัยชิ้นนี้หรือว่า โรคมะเร็งในภาวะปัจจุบันนะคะมีผลยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ เป้าหมายในการรักษามะเร็งในปัจจุบันเนี่ยเราต้องการคนเพิ่มขึ้นต้องการมากขึ้นครับเพราะว่า
ค่ะ
เราทราบมากขึ้นมากขึ้นเกี่ยวกับโรคนี้แต่ว่ายังไงก็ตามเราไม่สามารถรักษามันได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรารักษามันมันก็จะดิ้นหนีไปอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องดักไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นปัญหาหลักที่ทำให้เราต้องหาโปรตีนใหม่ๆเพื่อจะเป็น target ในการรักษาโรคครับ
ค่ะอาจารย์มีวิธีการทดลองยังไงบ้างคะของการวิจัยชิ้นนี้
ครับ ก็ทางกลุ่มของผมนะครับสนใจด้านที่ว่าเราจะเอามะเร็งที่เป็นในคนไทยมาหลายชนิดนะครับแล้วก็หาว่าในระดับโมเลกุลนะครับในรายละเอียดของมันเนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรที่น่าสนใจบ้างเราก็พบว่ามีไซคลิน D1 นะครับเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็ cyclin D1 เนี่ยนะครับเราพบได้ในมะเร็งหลายชนิดโดยเฉพาะมะเร็งในคนไทยยกตัวอย่างเช่นมะเร็งเต้านม
ค่ะ
นะครับมะเร็งของต่อมน้ำเหลืองบางชนิด เพราะฉะนั้นเราคิดว่าโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่ดีที่เราถ้าเรายับยั้งแล้วเนี่ยเราน่าจะ ป้องกันหรือฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดี นะครับแล้วก็มะเร็งตัวนี้โปรตีนตัวนี้มันมีข้อที่สำคัญอย่างหนึ่งครับถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามันสำคัญ
ค่ะ อืม
แต่เราไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง
ค่ะ
ดังนั้นเวลาถ้าเราจะเอาไปพัฒนายาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ
อืม
รู้ว่ากลไกมันทำยังไงแล้วเราจะไปบล็อกหรือจะไปหยุดยั้งมันยังไง นะครับจึงเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับโปรเจกต์นี้วิธีก็ง่ายๆครับเราเริ่มโดยการที่ว่าเราเอามะเร็งที่เป็นในคนไทยนะครับแล้วก็มี
อืมค่ะ ค่ะ
cyclin D1 เยอะขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็มาวิเคราะห์ดูง่ายๆนะครับว่า cyclin D1 เนี่ยมันไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนตัวใด
อืม อืม
เมื่อเราทราบกลุ่มของโปรตีนที่ cyclin D1 เนี่ยไปทำปฏิกิริยาด้วยแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกับเรารู้ว่า cyclin D1 มันมีเพื่อนแบบไหนบ้าง
อ๋อค่ะ
เรารู้จักเพื่อนของ cyclin D1 เราก็จะพอจะรู้ว่า cyclin D1 มีหน้าที่อะไรทำงานอะไร
อืม อืมค่ะ
จาก network
ค่ะ
ของ cyclin D1 เอง ครับ
อืมค่ะ แล้วในส่วนของ คนที่เป็นมะเร็งในประเทศไทยตอนนี้นะคะมีมากแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ปัจจุบันคนไข้มะเร็งของไทยมีประมาณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ ผู้ที่เสียชีวิตจากมะเร็งของไทยเนี่ยมีมากขึ้นโดยเฉพาะมะเร็งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
มี เช่นมะเร็งตับมะเร็งปอดในผู้หญิงก็เป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นต้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
นะครับและที่สำคัญมะเร็งในคนไทยเนี่ยมีโรคมะเร็งบางชนิดที่ไม่เป็นในคนตะวันตก แล้วก็เป็นเฉพาะกับคนไทยเท่านั้น
อืม อืม
นะครับหรือมะเร็งที่เป็นในคนไทยและคนตะวันตกเป็นเราพบว่าในระดับโมเลกุลเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ research หรือการวิจัยสำหรับมะเร็งในคนไทยในตัวอย่างจากคนไทยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญและเราต้องทำครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจากงานวิจัยชิ้นนี้คือได้นำมาทดลองแล้วใช้กับผู้ป่วยจริง
ยังครับยัง
ค่ะ
งานทดลองนี้เป็นงานทดลองขั้นพื้นฐาน
อ๋อค่ะ
โดยการที่เราค้นพบกลไกใหม่ของโปรตีนก่อมะเร็งก็คือ
อืม
cyclin D1
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็ มีข้อเสนอที่ว่า cyclin D1 นี้น่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีในการรักษา
อืม ค่ะ
จากกลไกที่เราตีพิมพ์ด้วยทุนสนับสนุนของสพวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบว่ามันมีกลไกที่สำคัญและน่าจะเอามาใช้ในการ รักษามะเร็งในคน
ค่ะ
การทดลองของผม หยุดในขั้นการทดลองในสัตว์ทดลองครับในหนูทดลองพบว่าได้ผลจริงในขณะเดียวกันถ้าเราจะขยับเข้ามาในการทดลองในคนคงจะต้องใช้เวลาอีกครับ
ค่ะ อืม อืม อื
ในตามปกติแล้วในไทม์ไลน์ประมาณ 20 ปี 10-20 ปี
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราต้องเริ่มที่ใดที่หนึ่งครับ
ค่ะปีนี้ได้เห็นงานวิจัยชิ้นนี้แล้วปีหน้าอาจารย์อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่สำคัญนะครับแล้วเราต้องทำต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งานนี้นะครับได้รับสนับสนุนจากสกว.เพิ่มเติมเราทำงานวิจัยให้ลึกมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับโปรตีนอื่นๆที่อยู่ใน network หรืออยู่ในเครือข่ายของ cyclin D1 ครับ
อืม
ขณะนี้ผลการทดลองก็ชี้ไปว่ากลุ่มนี้นะครับโปรตีนกลุ่มนี้ที่อยู่ในกลุ่มเดียว
ค่ะ
cyclin D1 นี้มีความสำคัญมากเช่นกันและเรารู้มากขึ้นมากขึ้นเกี่ยวกับมันครับ
อืม อาจารย์อยากจะฝากถึง นักวิจัยหรือคนรุ่นใหม่หรือนักศึกษาน้องๆนักศึกษาให้หันมาสนใจในงานวิจัยเพื่อจะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพื่อประเทศชาติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมคิดว่าสำคัญครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญของประเทศเราแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็คืองานวิจัยเนี่ยนะครับเป็นที่ปัจจุบันเนี่ยคนทราบว่ามีความสำคัญมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วงานวิจัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำในหมู่คนแคบๆควรจะทำกว้างออกไปหรือไม่มีโอกาสทำจริงๆก็ให้ความสนใจและการอ่านการวิจัยงานวิจัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ
และปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่เรา จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็ประชาคมโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สำคัญมากที่ว่าเราต้องสร้างเครือข่าย มีเพื่อนฝูงให้มากขึ้นนะครับในวงการวิจัยหรือกระทั่งวงการของการศึกษาเอง
อืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะสร้างให้ผลงานวิจัยมีความน่าสนใจ แล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นครับ แล้วก็ความร่วมมือเหล่านี้จะนำเอาความได้เปรียบในงานวิจัยมาสู่ประเทศเรา
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศมีแง่คิดใหม่ๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆและมีแหล่งเงินทุนต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้นักเรียนหรือเยาวชนรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
เปิดตาให้กว้างไว้เสมอครับเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆครับสำหรับเพื่อเตรียมพร้อมในการทำงานวิจัย
โอ
ครับผม
เคค่ะค่ะและช่วงนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะดร.ศิวนนท์จิระวัฒโนไทยนะคะจากภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้ด้วยขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
Marker and well correlated with the reduction of blood flow.
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเมธีวิจัยอาวุโสจากสกว.
We can see that fractional excretion of
ทุกท่านค่ะนักวิจัยทุกท่านนักวิจัยรุ่นใหม่ที่ได้มาร่วมกันผลิตและ
magnesium is abnormally elevated
สร้างสรรค์ผลงานดีๆนะคะเพื่อเป็นพื้นฐานใน
during the normoalbuminuric state preceding the development of microalbuminuria,
การต่อยอด ในการใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนและประเทศ นะคะ
and it is well correlated with the reduction of blood flow,
สำหรับวันนี้นะ คะหมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษา
whereas the serum creatinine, which is the
ได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะหรือที่เว็บไซต์นะคะ www.etvthai.tv
conventional marker for renal function assessment, is still normal.
หรือจะชมคลิป ข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/etvnewsthai ค่ะ
Such renal dysfunction should be corrected,
สำหรับวันนี้ นะคะดิฉันพาฝันปิ่นทองพร้อม ด้วยคุณกิติพันธ์นาคมงคลและทีม
and with respect to the treatment we initiate at late stage,
ข่าว การศึกษา ETV ทุกท่านต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
when microalbuminuria and macroalbuminuria has developed.